สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวสั้นๆนะครับกับซีรีส์นะครับช่องไทย พี บี เอส นะฮะเรื่อง The Intern หมอมือใหม่นะครับแล้วก็จะแถมนะครับรีวิวช่องของ Aertha Channel นะครับหรือหมอ Aertha สองหมอที่จะที่มา reaction ภาพยนตร์เรื่อง The Intern นะครับแล้วก็แกก็ reaction อีกเล็กๆน้อยๆนะครับก็ถือว่าเป็นช่องยูทูบเบอร์ใหม่ไฟแรงนะครับเป็นคุณหมอมารีวิวนะครับ ส่วนตัวแล้วสำหรับ The Intern นะครับหมอมือใหม่นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างจะไร้คุณภาพสักนิดหนึ่งนะครับแต่ถามว่ามันเป็นความเลวร้ายขั้นสุดไหมไม่ใช่นะครับ คือจริงๆแล้วเรื่องของซีรีส์ที่ว่าด้วยตัวละครที่เป็นแพทย์เนี่ยในเมืองไทยมีอยู่ค่อนข้างน้อยมากนะครับที่เห็นเห็นทำออกมาได้ดีก่อนหน้านี้ก็คือ Triage the Series นะครับแล้วก็มาเจอเรื่องนี้แต่ ก็บอกว่ากระบวนความคิดนะครับเทคนิคการเล่าเรื่องสไตล์ของหนังนั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะฮะสำหรับ The Intern เนี่ยเป็นการมุมเป็นการใช้มุมมองเล่าหนังในลักษณะ อุดมคติเกินไป เล่าเรื่องในสไตล์ละครคุณธรรมซึ่งถ้าใครที่ชอบดูคลิปสั้นคุณธรรม ละครคุณธรรมน่าจะถูกใจกับซีรีส์น้ำ ไม่ดีไม่แย่นะครับของช่องไทย พี บี เอส เรื่องนี้นะฮะผมดูไปแล้วประมาณเจ็ดตอน ก็ยอมรับแหละว่ามันเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างจะบงมากนะครับ แต่ สังเกตดีครับแต่ในความแย่ในความห่วยแตกในความอีหลักอีเหลือกระอักกระอ่วนของมันเนี่ยใน The Intern เนี่ยมันก็ยังมีข้อดี อยู่ข้อหนึ่งที่สำคัญมากนะครับ หลายคนอาจจะ อ่าน spoil มาแล้วฟัง reaction มาแล้วฟังคนอื่นเล่ามาแล้วอ่านกระทู้มาแล้วอ่านโพสต์มาแล้วคิดว่าตัวละครเนี่ยหรือซีรีส์เนี่ยจะเป็นแบบนั้นเป็นแบบที่เขาเมาส์เป็นแบบที่เขาเล่าอย่าลืมนะครับ การทำ reaction เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการที่ใครทำการทำรีวิวการทำ spoil หนังการวิจารณ์หนัง สิ่งต่างๆเหล่านี้ คือมุมมองของคนเล่า เท่านั้นนะครับ เป็นมุมมองเดียวของคนที่เอามาพูดซึ่งมันอาจจะเป็นแค่บางส่วนของทั้งหมดนะครับไม่ใช่ทุกอย่างนะครับอย่างคุณหมอ Aertha เนี่ยเขาทำรีวิว The Intern แบบ ละครชั่วโมงเดียว รีวิว reaction ไปชั่วโมงครึ่งอย่างเงี้ย คืออ่า reaction เกินจริงไหมไม่เขาก็เขาจะ cap แล้วก็เอาส่วน ในรายละเอียดในหนังอ่ะออกมาวิเคราะห์ว่าจริงไม่จริงถูกไม่ถูกทำไม่เหมาะไม่สมเหมาะสมไม่เหมาะสมแต่อย่าลืมนะครับว่าช่อง Aertha เนี่ย เขา reaction ในฐานะแพทย์ เขา reaction ในเฉพาะเรื่องราวความน่าจะเป็นความเป็นเหตุและผลโดยเฉพาะเรื่องของกระบวนการรักษาและกระบวนการทางการแพทย์ เมื่อคุณหมอ Aertha เนี่ย ทำ reaction ในลักษณะเดียวกันกับภาพยนตร์ซีรีส์เรื่อง Triage เนี่ย ผลลัพธ์มันก็ต่างออกไปเลยนะครับ ใน Triage เนี่ย หมอก็จะค่อนข้างบูดนิดนึงคือไม่รู้จะด่าอะไร มันจะมีเรื่องด่าแค่เรื่องอตัว steth ที่คล้องคอแค่นั้น จุดอื่นหาจุดด่าแทบจะไม่ได้นะฮะพอหาจุดด่าแทบไม่ได้ มันเลยกลายเป็นว่าหมอก็จับประเด็นหนังไม่ได้นะครับ เพราะว่าหมอมัวแต่ reaction เวลาคนเราเนี่ย เจาะจงเรื่องราวอะไรไปสักจุดหนึ่ง โดยที่ไม่ได้มองภาพรวมเนี่ย แล้วเราคิดว่าเรารู้ทุกอย่างเนี่ย การเป็นหมอก็ไม่ใช่ว่าแปลว่าคุณรู้ทุกอย่าง การที่ทำหนังซีรีส์ทำหนังเรื่องเกี่ยวกับการแพทย์ และคุณรู้เรื่องการแพทย์ทุกอย่าง ก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะเข้าใจเรื่องราวของละคร ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าคุณจะเข้าใจเรื่องราวของหนัง หนังภาพยนตร์ซีรีส์เนี่ย คือศาสตร์ของการเล่าเรื่อง คือการเล่าเรื่องด้วยภาพ ไม่ได้แปลว่าคือการนำความจริงทั้งหมดมาเล่าสู่กันฟัง ถ้าจะดูความจริงทั้งหมด ไปดูหนังสารคดี ไปดูหนังไปดูสารคดีเลยนะครับ นี่คือภาพยนตร์บันเทิงที่เอาเรื่องราวของ หมอและ เรื่องราวของวงการแพทย์ในส่วนของข้อมูลบางส่วนมานำเสนอในลักษณะภาพยนตร์บันเทิงนะครับ <coughs> ในแง่ของเหตุและผลก็ต้องบอกว่า Intern เนี่ย พลาดหลายๆจุดมากๆ ตั้งแต่เรื่องของการแสดง เรื่องของ prop เรื่องของฉาก เรื่องของ reaction ต่างๆนะครับ ความเป็นเหตุและผล การที่ตัวละครมาจาก มาเป็นหมอใช้ทุนของโรงพยาบาลรัฐ อยู่ในโรงพยาบาลรัฐมี สามสิบ บาท แต่ว่าตัวละคร กระทำและแสดงออกไม่สมเหตุสมผล อันนี้ก็คือจุดบอดของ The Intern นะครับ สภาพของโรงพยาบาลรัฐในหนังก็ไม่เหมือนกับโรงพยาบาลรัฐในความเป็นจริงนะฮะ ในความเป็นจริง ผมไม่รู้ว่าคนเขียนบท คนทำหนังเนี่ยเคยได้เข้าไปใช้บริการโรงพยาบาลรัฐไหม ถ้าเกิดเคยไปใช้ภาพจะไม่ออกมาแบบนี้นะ อาจจะตัดตัดเรื่องของความบงบงออกไปนะครับ มันก็ยังมีจุดดีอยู่บ้าง แม้จะน้อยไปสักนิดนึง ช่อง Aertha เองก็บอกนะครับ ยืนยันว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหนังบงบูดนะฮะ แต่อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีส่วนที่เป็นส่วนจริง มีตัวละครที่สมจริง มีเรื่องราวที่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้จริงนะฮะ ผมไม่ได้จะเอามา ไม่ได้จะมาแก้ต่างให้ The Intern นะครับ The Intern เป็นซีรีส์ที่ถือว่าห่วยต่ำกว่ามาตรฐานจริงนะฮะ แต่มันก็ยังมีความน่าสนใจในตัวของมันเอง จุดที่ต้องชมเลยมากๆนะครับ แม้ว่ามันจะมีความบง มีความบูด มีความ บ้อง หรือว่ามีความที่แบบเลอะเทอะอย่างไงก็ดีนะครับ ผู้กำกับกรันคุ้มอนุวงศ์เนี่ย เป็นผู้กำกับหนังที่ผมชอบมาก มีผลงานหนังอย่าง คลิปจ๋าบ้าสุดๆถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ถือเป็น rom-com ที่ผมปลื้มมากนะแล้วก็มีหนังอย่าง The Roommate นะครับก็คือเขาเป็นผู้กำกับที่ผ่าน หนังโรงมาแล้วนะครับไม่ใช่ไม่ใช่คนทำหนังซีรีส์สถานเดียวนะครับการที่ผ่านหนังโรงเนี่ยมันก็จะทำให้เขาจะรู้เกี่ยวกับศาสตร์การเล่าเรื่องพอสมควรไม่ได้ไม่ใช่ไก่กาอาราเล่แน่นอนนะฮะแต่ว่า เขาละเลยในส่วนของที่ปรึกษาด้านการแพทย์ที่ปรึกษาด้านการเกลาบทหรือ script doctor เนี่ยเขาขาดตรงนี้เขาถ้าเกิดเขามี คนที่ให้มาช่วยวิจัยให้มาช่วยเสริมสมความสมเหตุสมผลมันก็อาจจะไปได้ดีกว่านี้สำหรับ The Intern เนี่ยอย่างที่บอกนะครับแม้ว่าจะมีข้อบกพร่องรายล้อมเยอะมาก แต่มันก็ยังมีความเป็นศาสตร์ของความบันเทิงคือมันสามารถดูได้สนุก ซีรีส์หรือหนังเนี่ยมันจะมีสองประเภทนะครับหนังดี หนังห่วย หนังสนุกหนังไม่สนุกการที่เป็นหนังห่วยไม่ได้แปลว่ามันจะไม่สนุกนะครับ หนังห่วยอาจจะไม่สนุกก็ได้หนังดีอาจจะไม่สนุกก็ได้หนังดีอาจจะสนุกก็ได้หนังห่วยอาจจะไม่สนุกก็ได้นะครับทั้งสี่ทั้งสี่เคสเนี่ย ความเป็นหนังห่วยความเป็นหนังดีความเป็นหนังสนุกกับหนังไม่สนุกต่างกันนะฮะและเรื่อง The Intern หมอมือใหม่ถือเป็นซีรีส์ที่เล่าเรื่องได้สนุกสนานบันเทิงเจริญใจต้องยอมรับนะครับไม่ว่าคุณจะมองมันอย่าง บงบงกงกงเนี่ยในความเป็น ละครคุณธรรมถ้าคุณเคยดูละครคุณธรรมผมไม่ชอบละครคุณธรรมนะแต่ว่า The Intern ก็มีความเป็นคลิปสั้นคุณธรรมหลายๆฉากหลายๆซีนมันแสดงให้เห็นชัดเจนในความเป็นคนแบบเนี้ยและในเมื่อถ้าคุณเคยชื่นชอบกับคลิปสั้นคุณธรรม ชอบกับละครประเภททำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว และคุณบอกว่าหนังมันห่วยฟังเขามาว่าโอ้เขาว่ามันห่วยห่วยห่วย แต่เขาก็ไม่ได้วิเคราะห์เจาะลึกทุกส่วนของอนูของความเป็นภาพยนตร์อย่าลืมนะครับหนังแพทย์ไม่ได้แปลว่ามันจะต้องมีแต่เรื่องแพทย์แพทย์แพทย์แล้วก็รักษารักษารักษาไม่ใช่นะฮะ แพทย์เขาก็มีชีวิตมี เรื่องราวมีความขับเคลื่อนมีแรงบันดาลใจมีแรงขับเคลื่อนต่างๆที่มันอยู่นอกห้องทำงานนะครับ ส่วนในแง่ ที อาร์ เนี่ยอย่างที่บอกนะครับเมื่อหมอ Aertha reaction ในส่วนของ ที อาร์ ปุ๊บพอหาจุดบกพร่องไม่ได้พอเริ่มด่าไม่ได้มันก็เลยกลายตัวคลิปเองก็เลยกลายเป็นคลิปบูดเพราะว่า จะอวยก็ไม่เชิงจะอวยจะอวยเต็มจะอวยไส้แตกก็ไม่เชิงจะด่าก็ไม่ก็ไม่มีจุดให้ด่าและตัวหนังเองมันก็ค่อนข้างซับซ้อนเกินกว่าที่จะ แคปไปดูไปหยุดไปแล้วก็วิจารณ์ไปในการดูรอบแรก หนังซีรีส์ภาพยนตร์ศิลปะต่างๆเนี่ยคุณต้องผ่านการดูคิดวิเคราะห์แล้วก่อนที่จะมาทำรีวิว reaction วิจัยวิจารณ์ต่างๆนะครับในเมื่อคุณไม่มีข้อมูลมาเลยแล้วคุณมาดูสดๆอันนี้ผมมองว่าเขาดูสดๆนะเรื่อยๆหลายๆคนที่ดูสดแล้วมา reaction กันตรงนั้นเลยเนี่ย แล้วการ reaction แบบที่คุณไม่ได้เข้าใจ subject ไม่ได้เข้าใจสิ่งที่เขานำเสนอออกมาเนี่ยแล้วก็พูดไปตามที่คุณเข้าใจไม่ผิดนะตรงนี้ไม่ผิดแต่มันเป็นการชี้นำคนฟังในแบบที่ผมมองว่าไม่เหมาะสมในเมื่อคุณรู้ไม่จริงคุณอาจจะคิดว่าคุณรู้จริงในส่วนหนึ่งภาพยนตร์มันภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับแพทย์ไม่ได้แปลว่ามันคือหนังสือเรียนแพทย์นะครับเพราะฉะนั้นการที่แพทย์มาดูหนังแพทย์หนังที่มีตัวละครเป็นแพทย์เนี่ยก็ไม่ได้แปลว่า เขารู้ everything เกี่ยวกับชีวิตวงการเขาอาจจะรู้เกี่ยวกับสังคมแบบนั้นแต่ไม่ได้แปลว่าเขาจะเข้าใจบริบทหรือรูปแบบหรือรูป ต่างๆนะที่มันที่มันประมวลออกมาเป็นหนังนะครับจะเห็นได้ชัดเรื่องของทีอาร์ตเนี่ยตัวหมอ Aertha เนี่ย สับสนทั้งเรื่องของ location ทั้งเรื่องของเรื่องราวแล้วทั้งเรื่องของ storyline หลายๆอย่างนะครับคือมันต้องบางอย่างเนี่ยมันต้องใช้ความคิด มันต้องใช้ความตั้งใจมันต้องใช้ความสติในการดู การทำรีวิวใครก็ทำได้ครับออกมาด่าหนังใครก็ด่าได้จันเลสหรือใครต่อมีใครออกมาด่าเอามันแล้วคนดูก็เฮ โดยที่ไม่ได้รู้ว่า สิ่งที่เขาเอามาพูดเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่านะฮะ คนเรามักจะตัดสินอะไรแบบผิวเผินเราเชื่อว่าหนังไทยมันต้องเลวละครไทยมันต้องห่วยคนไทยมันต้องชั่วนักการเมืองมันต้องเลวแต่คุณไม่ได้ลงไปคลุกคลีไม่ได้ลงไปสัมผัสไม่ได้เคยรู้จักไม่เคยได้ทำไม่เคยได้รู้ไม่เคยได้สัมผัสไม่เคยได้เปิดใจให้เข้ากับเปิดใจให้ไปดูให้ไปเรียนรู้ให้ไปรับซึมซับสิ่งต่างๆเหล่านั้นน่ะแต่คุณก็บอกแล้วว่าไม่ดีปักธงมาว่ามันเป็นคนเลวนักการเมืองเป็นคนเลวหนังไทยคนทำหนังไทยชั่วโง่ต่ำต้อยไร้ความสามารถมันก็เหมือนคุณชี้หน้าด่าตัวคุณเองว่า คนไทยเนี่ยมันขี้เกียจ มัน มัน มันงอมืองอตีนมันไม่มันไม่มันไม่มีความกระหายที่จะก้าวที่มัน เขาเรียกว่าอะไร เอ่อก้าวขึ้นไปสู่เอ่อ จุดที่อยู่ตัวเองอยู่ดีกว่านะครับมันก็เหมือนมันก็มันก็เป็นมายาคติที่ทำให้ เราอะไม่ได้ก้าวไปไหนนะครับเพราะว่าเราคิดว่าเราทำไม่ได้เราก็เลยทำไม่ได้นะครับจริงๆแล้วโลกมันกว้างใหญ่การที่คุณเข้าไปดูในช่องเล็กๆช่องนึงอาจจะเป็นช่องของผมหรือช่องของใครก็ตามและคุณคิดว่าเออเมื่อฟังผมหรือเมื่อฟังบางคนหรือเมื่อฟังคนที่ดูน่าเชื่อถือคนที่มีความรู้มีการศึกษามีประสบการณ์แล้วแปลว่าสิ่งที่เขาพูดมันต้องไม่เป็นความจริง สิ่งที่เขาทำมันต้องมันต้องเชื่อถือได้มันต้องเป็น มันต้องเป็นสิ่งที่ ถูกต้องเสมอบอกเลยว่าผิดนะครับ ประสบการณ์เรียนรู้ได้นะครับเรื่องต่างๆในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ไหนเนี่ยคุณสามารถ ค้นพบ ลงทุนลงแรงหรือว่า ทำลงมือทำด้วยตัวคุณเองได้นะครับก็ต้องลองดูก็ลองเปิดใจให้กับภาพยนตร์เรื่อง The Intern หมอมือใหม่ดูนะครับมันอาจจะมีอะไรดีนะครับนี่ดูไปเจ็ดตอนแล้วผมว่าก็มันก็เป็นภาพยนตร์ซีรีส์บันเทิงที่ เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีแม้ว่ามันจะมีความผิดพลาดอย่างที่บอกนะครับแม้ว่ามันจะมีความผิดพลาดมีความไม่สมจริงมีจุดบกพร่องมีบาดแผลอยู่เยอะนะครับแต่ไม่ใช่ว่า สิ่งที่มันดู ดูเหมือนขยะเนี่ยมันจะเป็นขยะบางทีสิ่งที่เป็นเหมือนขยะมันอาจจะเป็น อาหารขยะที่อร่อยก็ได้นะครับสำหรับบางคนไม่สำหรับทุกคนนะฮะ ขอบคุณที่รับฟังขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ